ฉากเปิดขึ้นในยามค่ำคืนอันมืดมิด มีเพียงแสงจันทร์สลัวสลัวส่องสว่าง มีเสียงจักจั่นและกบร้องระงม ผู้เล่าเรื่องนั่งอยู่บนคันนา มีกระป๋องเบียร์วางอยู่ข้างๆ ดวงตาเหม่อมองออกไปยังทุ่งนาที่กว้างใหญ่ ที่นี่ บ้านหนองเยีย ตำบลบำพระยาศรี ชื่อมันอาจจะฟังดูแปลกๆสำหรับคนต่างถิ่น แต่สำหรับผม มันคือบ้าน มันคือที่ที่ผมเกิดและเติบโตขึ้นมา เอก้มลงมองหญ้าที่เปียกชื้นจากน้ำค้าง มีกลิ่นดินและกลิ่นหญ้าลอยขึ้นมาเบาๆ ผมไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องมานั่งที่นี่ทุกคืน บางคืนก็มาคนเดียว บางคืนก็มากับเพื่อน แต่ไม่ว่าจะมากับใคร ความรู้สึกก็ยังเหมือนเดิม ความรู้สึกที่ได้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ ส่วนหนึ่งของธรรมชาติ เสียงหมาเห่าหอนแว่วมาไกลๆ ตามด้วยเสียงโหเวกของผู้คนจากในหมู่บ้าน เอหันไปมองเล็กน้อย แล้วหันกลับมามองทุ่งนาต่อ ในตัวหมู่บ้านอาจจะยังมีเสียงของชีวิต มีคนคุยกัน มีเสียงโทรทัศน์ แต่ที่นี่ชายทุ่งแห่งนี้ ทุกอย่างกลับเงียบสงบ เหมือนโลกทั้งใบถูกหยุดเอาไว้ ให้เหลือแค่เรากับธรรมชาติ เอหยิบกระป๋องเบียร์ขึ้นมาดื่มช้าๆ แล้วเงยหน้ามองดวงดาวบนท้องฟ้า ตอนเด็กๆ ผมเคยวิ่งเล่นในทุ่งนาแห่งนี้ วิ่งไล่จับหิ่งห้อย วิ่งไล่จับกบ แต่พอโตขึ้น ทุ่งนากลับกลายเป็นที่ที่เรามานั่งคิดทบทวน คิดถึงชีวิตที่ผ่านมา ชีวิตที่กำลังจะเดินไป และชีวิตที่เราใฝ่ฝัน ถอนหายใจอย่างโล่งอก หันมามองตรงหน้าด้วยรอยยิ้มบางๆ บางคนอาจจะบอกว่าชีวิตในชนบทมันเรียบง่ายเกินไป ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้น แต่สำหรับผม การได้นั่งอยู่ในความสงบแบบนี้ การได้ยินเสียงธรรมชาติแบบนี้ การได้กลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง มันคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว เอลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ แล้วเดินออกไปในทุ่งนาอย่างเงียบๆ มีเพียงเสียงลมพัดใบข้าวเบาๆ และเสียงจักจั่นที่ยังคงร้องอยู่เป็นเพื่อน ไม่ว่าวันข้างหน้าชีวิตจะพาผมไปที่ไหน ไม่ว่าเมืองใหญ่จะวุ่นวายแค่ไหน ผมรู้ว่าชายทุ่งบ้านหนองเยียแห่งนี้จะยังคงรอผมอยู่เสมอ รอให้ผมได้กลับมา กลับมาพักใจ และกลับมาเป็นตัวเองอีกครั้ง เอเดินเข้าไปในความมืดจนหายไป มีเพียงเสียงจักจั่นและแสงจันทร์ที่ยังคงส่องสว่างอยู่บนทุ่งนาอันกว้างใหญ่ จบ